เมื่อคนทำอาหารไม่เป็นแบบผมต้องมาสอนฝรั่งทำอาหารไทยครั้งแรกจะเป็นยังไง ลุ้นsom Tum ฮัลโหลครับฝรั่งเรากินน้ำปลาร้าจะพาน้องสาวไปกำจัดขนกันทุกคน สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้เนี่ยผมมีนัดกับครอบครัวยูเครนนะครับวันนี้เนี่ยผมมีพิเศษอย่างหนึ่งก็คือจะไปสอนพวกเขาทำอาหารไทยครับทุกคนเพราะเขาบอกว่าเขาเนี่ยชอบกินอาหารไทยมากใช่ไหมแต่ว่าทำไม่เป็นวันนี้ผมก็เลยแบบอาสาครับทุกคนถึงแม้ว่าเราจะทำไม่เป็นนะแต่ว่าผมก็จะไปเปิด YouTube ดูแล้วก็สอนพวกเขาทำอะไรเงี้ยนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันจะกินได้หรือเปล่านะก็รอดูแล้วกันว่าจะเป็นไงนะตอนนี้กำลังจะเดินทางไปเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านของเขาครับทุกคนเอ้ยก็ครอบครัวของเขาเนี่ยมีทั้งหมดสี่คนนะผมมีพ่อแม่แล้วก็ลูกสาวแล้วก็ลูกชายหนึ่งคนนะครับจะบอกว่าลูกชายของเขาตอนนี้เนี่ยก็คือประสบอุบัติเหตุหลายเดือนก่อนนะจมน้ำนะผมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ฟื้นเลยนะผมเดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมน้องแดเนียลแล้วก็ไปดูอาการน้องเขาด้วยนะครับเดี๋ยวจะพาไปเยี่ยมด้วยนะทุกคนเออผมมาถึงบ้านกันแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะ Hi <laughs> Hello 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 how are you
Hello.
Hi
Fine.
Good to see you again. Everyone home today?
Uh-huh.
Yes.
Yes. Okay, can I visit Daniel inside? เอ่อนี่นะครับทุกคนก็คือน้องแดเนียลนะทุกคนตอนนี้คือเขาประสบอุบัติเหตุจมน้ำเมื่อหลายเดือนก่อนนะน่าจะประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับทุกคนตอนนี้ก็ยังไม่ฟื้นเลยนะครับผมแต่ว่าเห็นเห็นอาการไหมเขาก็มีแบบการขยับตัวมีอะไรอย่างนี้นะครับทุกคน uh, Yes, and uh, today I wanna teaching maybe her to cook Thai food. <laughs> What is your favorite Thai food?
Ah,
Favorite one?
<laughs> maybe Tom yum.
Tom yum.
Mm-hmm.
Yeah, we're gonna cook that one. ก็วันเนี้ยผมอ่ะมี plan ก็คือจะชวนเขาทำ Tom yum goong แล้วก็ som Tum you know som Tum
Sometimes, uh-huh.
som Tum and uh, mango salad ตำมะม่วง
Mm-hmm.
So today she will cook and for everyone to try.
Uh-huh.
Yes. <laughs> เออก็เดี๋ยวผมจะจะชวนลูกสาวก็คือเราจะไปซื้อก็วัตถุดิบกันนะแล้วก็จะกลับมาทำอาหารกันที่นี่นะครับทุกคนเออผมจะพามาดูที่บ้านเขาปลูกสตรอเบอรี่ด้วยทุกคนผมไม่คิดว่าที่ไทยมันจะปลูกสตรอเบอรี่ได้นะทุกคนเห็นปะนี่คือต้นสตรอเบอรี่อ่ะเขาเอามาจากยูเครนเลยนะ <laughs> Have you ever cooked Thai food?
Uh-uh.
No?
Uh-uh.
Okay, first time, first time.
<laughs> Yes.
<laughs> How many Thai word do you know now?
Um, Thai words,
Yeah.
uh, Sawadika,
สวัสดีค่ะ
Kapunka,
Yeah.
Aroima.
อร่อยมาก
Eh, that's all.
That's all.
Mm-hmm.
Okay. ฉันน่ารักไหมคะ
Shanna Raibeka.
Yeah, that means am I cute?
อ่ะทุกคนวันเนี้ยเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปซื้อวัตถุดิบทำอาหารกันครับ เดี๋ยวเราจะพาน้องนิก้าไปไปทำเลเซอร์ทุกคน Have you ever done laser hair?
Uh,
No?
uh-uh.
วันนี้เราจะพาน้องสาวไปเลเซอร์ขนนะครับทุกคนเป็นน้องสาวยูเครนนะฮะเออ Have you been here before, Central?
I I visit to too much Central,
อ๋อโอ เค
so it's not my first time.
Not your first time,
Uh-huh.
but not often.
But not often.
Okay. ตอนนี้เราก็อยู่ที่กังนัมคลินิกสาขาภูเก็ตเป็นที่เรียบร้อยครับ จะบอกว่าถ้านึกถึงเรื่องขนเนี่ยก็ต้องนึกถึงกังนัมคลินิกนะครับ บางคนเนี่ยพอมีขนเยอะแล้วแบบมันรู้สึกกวนใจ มันรู้สึกแบบดูไม่ค่อยมั่นใจใช่ไหม จะบอกว่าการเลเซอร์เนี่ยผมเป็นอะไรที่เห็นผลลัพธ์ได้ดีมากๆนะฮะ เพราะว่ามันเป็นการทำลายต้นเหตุของการเกิดขนเนี่ยโดยตรงนะครับผมแถมมันยังช่วยให้บริเวณที่เราทำเลเซอร์เนี่ยดูแบบขาวเรียบเนียนขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้รอให้นิโคเขากรอกประวัติเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปทำเลเซอร์ด้านในทุกคนฮ่าผมไม่ทำเองแบบกลัวทำแล้วเดี๋ยวจะหล่อขึ้นกว่านี้ไง แค่นี้ก็แบบว่าหนักใจแล้วคนเอ้ย Are you excited? <laughs> อ๋อ นี่คือวิธีการเลเซอร์ ผมไม่เคยเห็นทุกคนนะ Is it hurt?
Uh-huh.
Not hurt. Cold. อ๋อ นิก้าบอกรู้สึกเย็นๆแต่ว่าไม่เจ็บ โอเค อ่า เสร็จแล้วก็ก็จะทาอันนี้ พี เอ ลดการระคายเคืองนะครับ อืม โอเคอ๋อไวแป๊บเดียวมากเลยนะทุกคน Not hurt, right? Yeah. ไม่เจ็บด้วย <laughs> จะบอกเครื่องตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะเลเซอร์ได้ลงลึกถึงรากขนนะครับ และหลังจากที่เลเซอร์ไปแล้วเนี่ยขนที่เลเซอร์นะมันจะร่วงลง และก็ขนที่มันขึ้นมาใหม่เนี่ยมันก็จะแบบเบาบางลงนะครับ และพอเราทำมันแบบต่อเนื่องเนี่ยนะมันก็จะทำให้ขนเนี่ยมันแบบหายไปเลยนะครับ แล้วก็ที่กังนัมคลินิกเนี่ยนะเขามีแบบว่าพนักงานผู้เชี่ยวชาญที่แบบว่าทำในเรื่องของการกำจัดขนตรงเนี้ยโดยเฉพาะจริง ๆ เลย บอกเลยว่ามากังนัมคลินิกดีกว่านะครับ ครบจบในที่เดียว right?
Right.
Yeah. <laughs> และพิเศษมากๆนะผมสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะ พิเศษสำหรับแบบ เอฟ ซี ทางช่องเลยทุกคน ใครที่อยากจะมาทำคลินิกที่นี่แบบฟรีฟรีเลเซอร์ฟรีฟรีหนึ่งครั้งนะครับ ง่ายมากทุกคน เพียงแค่แอดไลน์แอดกังนัมคลินิกนะครับ สามารถเข้ามาทำเลเซอร์ขนจักแร้ได้ฟรีหนึ่งครั้งมูลค่า หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท เฉพาะลูกค้าใหม่เท่านั้นนะ บอกเลยว่าถ้าไม่ดีจริงเนี่ยเขาไม่กล้าแบบว่ามาทำฟรีแน่นอนใช่ไหม Yes
Yes.
yes yes <laughs> แต่จะบอกเลยว่าถ้าใครไม่ชอบแล้วไม่ซื้อต่อเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะ แต่ว่าครอบครัวผมเนี่ยล่าสุดซื้อไปทั้งยกคอร์สทั้งครอบครัวไปแล้วครับผม อีกอย่างหนึ่งนะครับที่นี่เนี่ยนะทุกสาขาเนี่ยเขาจะมีแบบคาถานางฟ้าวิเศษไว้ด้วยนะ ถ้าใครที่แบบว่าไม่อยากให้แบบพนักงานมาให้คำแนะนำอะไรเนี่ยก็ถือคาถานั้นไว้นะครับผมง่ายๆเลย ใครสนใจก็อย่าลืมเข้ามาลองใช้บริการกันได้นะครับ โอเค
Okay.
You wanna come again?
Yes, I
Yes.
I will come.
Okay, good. <laughs> Yeah. นี่เขามีนมให้เรากินฟรีด้วยทุกคน Choose whatever you want. จะบอกว่าตอนนี้เนี่ยกังนัมคลินิกเขามีทั้งหมด สามสิบห้า สาขานะผม ที่กรุงเทพเนี่ยนะจะมีเกือบทุกเซ็นทรัลเลยนะครับ ส่วนต่างจังหวัดเนี่ยก็มีแน่นไม่แพ้กันนะผมใครที่สะดวกสาขาไหนเนี่ยก็สามารถไปสาขาใกล้ๆบ้านตัวเองได้เลยนะครับ ได้ของเล่นแล้วเดี๋ยวผมจะเอากลับไปเล่นที่บ้าน <laughs> โอเค let's go. อ่ะได้เวลาที่เราจะไปซื้อของแล้วนะทุกคน ผมจดผมปริ้นในเนี้ยกระดาษมาผมหามาจาก Google นะว่ามันต้องต้องใช้อะไรบ้างเนี่ยเราจะเข้าไปซื้อกันข้างในนะ เดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะซื้ออะไรกันดี จะมีอะไรที่แบบเราต้องซื้อบ้างนะอ่ะเดี๋ยวเอามะละกอสักลูกก่อนละกันนะทุกคนพริกนี่สิบเม็ดอ่าโอ้ใบมะกรูดเอาไปใส่ในต้มยำหัวหอม มะนาว มะนาวนี่มันจะมีน้ำไหมเนี่ย ตอนนี้กลับมาถึงบ้านนะครับ เราก็กำลังเตรียมอุปกรณ์นะครับทุกคนนี่ สิ่งแรกที่เราจะทำนะก็คือ Tom yum goong นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาอันนี้ไปล้างก่อนมะเขือเทศมะเขือเทศ ล้างมะละกอกันก่อนนะครับทุกคน ตอนนี้เราล้างกุ้งแล้วทุกคน ผมว่าจะแบบเราจะผ่าหลังนะ ตอนแรกว่าจะเอาหัวมันออก แต่ว่าคิดว่ามันน่าจะไม่สวยนะ เราต้องแบบผ่าหลังมาดีกว่า ตอนนี้เนี่ยเราก็พร้อมที่จะทำอาหารเรียบร้อยแล้วนะ Do you know what we have to do first?
Uh-uh.
โอเค เดี๋ยวลำดับแรกอะเรายังไม่ได้เตรียมของนะ แต่ว่าเราจะใส่ใส่น้ำเตรียมที่จะทำ Tom yum goong ไปก่อน
Mm-hmm.
โอเค We gonna put water first.
Okay.
This is how we do Tom yum goong.
Tom yum goong.
Tom yum goong โอ้
Mm-hmm.
Okay, you have to help me chopping this.
Mm-hmm. Uh-huh. You can show me how it's
Okay. Okay.
like
Yeah.
this.
Yeah. นี่ตัดไปเลย หัวหอมครับทุกคน อือฮึอันนี้มะนาวเราแบบสับเอาไว้นะสำหรับแบบเอาไว้บีบนะครับ ต้องต้องอย่างนี้นะครับทุกคน ใช่ Do you like sour?
So yes.
Yes.
Uh-huh.
Okay. อ่าอันนี้เราจะหั่นต้นหอมเอาไว้นะ Chop chop chopping.
Okay, chef.
Okay.
Yeah, yeah, chef. โอเค และตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะมาใส่วัตถุดิบทุกอย่างลงในหม้อนะครับทุกคน สิ่งที่เราจะต้องใส่อันแรกนะก็คือ นี่ทุกคน วัตถุดิบหลักนะครับ มันก็คือผงก้อนคนอร์นั่นเองนะครับ This is very important to make Tom yum goong. You have to
Because it tastes real.
Yes, taste tom yum exactly. You smell.
Wow.
How?
I like it. <laughs>
You like it?
Uh-huh.
Yeah. Do you wanna?
Try?
Yeah, you try. Try, try, you try.
What about you?
I will try too. Okay.
Okay.
Yeah, try.
Wow. It tastes like tom yum.
How is it?
<laughs>
Yeah, because we are making tom yum.
Wow.
<laughs> เดี๋ยวเราจะใส่อันนี้นะ น้ำพริกเผา เพราะว่าเราทำเป็นเอ่อต้มยำกุ้งน้ำข้นนะครับวันนี้นะ And this one because we make today Tom yum goong น้ำข้น
Mm-hmm.
It's not น้ำใส
Mm-hmm.
So we gonna use this. Yeah. โอ้โอเค เดี๋ยวผมจะให้เขาใส่เอ่อน้ำพริกเผาเองนะ แล้วแต่นะ ถ้าใส่เยอะก็เผ็ดมาก
This one.
Up to you. I will not tell. Up to you.
Okay, uh, which this one? Yes?
Yeah, yeah. ให้เขาใส่ไปเองเลย นี่ <laughs> อ่ะให้นิก้าใส่กุ้งลงไปเลยได้เวลาแล้ว Put it in. Oh my God, this many actually.
Wow.
เอาละครับ เริ่มเขียวแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ต้มยำกุ้งของเรานี่ เป็นไงทุกคนดูดีใช่ไหมโอ้โห ว้าว <laughs> And then last one, prepare. We prepare this one, put it on top,
Uh,
and then that's it.
the finish.
Yes. อ่ะใส่มะนาวลงไป อ่ะทุกคนต้มยำกุ้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปอวดหน่อยพาไปอวดฮัลโหล here we go ต้มยำกุ้ง look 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 โอ้เอ้ยน้ำลายไหลเลยทีเดียวทุกคนว้าว
Wow! Oh, uh,
Do you wanna try first?
are am I?
Do you wanna try first?
Yeah.
อ่ะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองต้มยำกุ้งก่อนเลยนะทุกคนนี่
Oh my God.
How is it?
It's delicious, really. Not so spicy and
Out, out of ten, how much?
uh, uh, how much? Uh, ten stars from ten.
ten star, ten out of ten, yay!
Yes. Five, five stars from Michelin.
<laughs> Good job, yeah. <laughs> โอเคทุกคนตอนนี้อุปกรณ์สำหรับการทำ som Tum ของเราก็เตรียมพร้อมเรียบร้อยเลยครับผมแล้วเราจะมาตำ som Tum กันก่อนนะอ่ะลำดับแรกเราก็ต้องปอกมะละกอก่อนนะครับทุกคนมะละกอ in Thailand we call มะละกอ yeah
So difficult.
no <laughs> so easy โอเคอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปก็ต้องขูดมะละกอนะ This next step we ขูดมะละกอ we ขูดขูดมะละกอ okay
Ah,
like this you know
uh-huh.
okay
Can I try?
yes chef you have to <laughs> อ่ะให้เชฟดิก้านี่นี่เฮ้ยเก่งว่ะไม่ธรรมดา Good job for the first time
Ah,
yes
thank you.
yes อ่ะตอนนี้เราขูดมะละกอเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราก็จะเตรียมนะ สิ่งแรกที่เราจะต้องตำเนี่ยนะครับผมการตำส้มตำคือเราต้องใช้หัวเทียมนะครับทุกคนอ่ะเราใส่พริกสักเม็ดแล้วกันนะ กลัวว่าเขาจะกินไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเผ็ดเกินไปนะมะเขือเทศปึ๊บโอเค เราเตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมเดี๋ยวก็จะตำแล้วนะโอเค put this ผมจะไม่ตำเอง ผมจะให้นิก้าทำหมดเลย put yeah put that one for garlic garlic and chili yes อ่า
Uh, this one. And
okay and then you
uh,
get
I never do it before. <laughs> I don't know.
เฮ้ยเราใส่กระเทียมเยอะไปว่ะโอเคอ่าบดไปครับบดไปบดไปนี่
Okay.
ว่าแต่ก็ทำแบบนี้หรือเปล่า <laughs> I show you I show you
Uh-huh.
นี่ we do like this
Ah,
yeah ปอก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 
okay.
like this you know เออนี่นี่เป็นไงล่ะครับ สอนฝรั่งทำ som Tum ครับผม มาดูกันว่าจะกินได้หรือเปล่านะ เออชิมดูหน่อย
Wow. It's a little bit spicy.
A little bit spicy. Okay, maybe we can put more chili then.
Mm-mm.
<laughs> I think it's not bad.
Yes.
Yeah, it's not bad. เฮ้ยเอาจริงนะทุกคน มันแบบรสชาติใช้ได้เลยนะ More more mix it together. ตอนนี้เราก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะผม som Tum by เชฟนิกาทุกคนอ่ะ ตักใส่ put it here and then we bring it to your mom to try.
<laughs> Okay.
โอเค อ๋อ som Tum som Tum นี่ <laughs> นี่ เป็นไงล่ะครับทุกคน โอ้ดูดีใช้ได้เลยนะเนี่ยโห ทุกคน som Tum ไข่เค็มดูดีมากเลย
Mm-hmm.
นี่ทุกคนและนี่ก็คือ som Tum นะผมไข่เค็ม by เชฟนิก้าทุกคนอ่ะเดี๋ยวรอนิก้าไปเรียกแม่เข้ามา แล้วก็เดี๋ยวจะมาให้แม่เขาลองกันว่าจะเป็นยังไงนะรสชาติ
Spicy, not?
Not spicy.
Yes.
<laughs>
A little bit.
A little bit.
Mm. Yeah. Woo!
Oh, it's spicy? Only one chili. <laughs>
Mm, salted egg. Wow.
Yeah.
First time.
First time. โอ้ยกินไข่เค็มครั้งแรกทุกคน
Mm-hmm. Nice. Yeah. Some some a little bit different. I I I can say that it's more delicious than tom yum, but tom yum is perfect.
อ๋อ
<laughs> Because I love som Tum.
<laughs> เขา บอกว่า อ๋อ yeah อ๋อเขาบอกว่ากินอร่อยกว่าต้มยำแต่ต้มยำก็ดีเหมือนกันแต่ว่าเขาชอบอันนี้มากกว่า
Yeah.
ว้าว well done. อ่านะครับทุกคน item ต่อไปนะครับ เราก็จะมาทำยำมะม่วงนะครับทุกคนนี่ บอกว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นสิ่งที่ทำยากที่สุดสำหรับผมนะเพราะผมไม่เคยทำเหมือนกันนะโอเค what we have to prepare? Chili.
Chili.
Maybe one chili.
Uh,
Okay.
yes.
Yes. <laughs> Okay. We can use also tomato. เราก็จะใช้
Mm-hmm.
tomato ด้วยนะ อันนี้มันขวานไว้แล้ว หั่นไว้แล้ว แล้วก็เอาแค่ปึ๊บแค่นี้แล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาขูดมะม่วงกันทุกคน We ขูดขูดมะม่วง again
Uh-huh.
like this again again.
Okay.
Yeah.
Can I try?
Yes, try try. อ่ะ เราได้พอแล้วนะครับผม นี่มะม่วงสำหรับใช้นะทุกคน อืม เดี๋ยวเราจะปรุงเครื่องในนี้ก็แล้วกันนะ You put this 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 everything here
Mm-hmm.
and yeah.
So I can.
Yeah, put it onion, tomato อ่าใส่ลงไป เดี๋ยวรอบเนี้ยเราจะให้เขาทำเอง ผมจะแบบไม่ช่วยแล้ว You do it by yourself. Yes, squeeze more.
Uh-huh.
You gonna squeeze more. Yes. And uh, we need
Salt?
sugar.
Ah,
Sugar.
sugar.
Oh, I forgot. You already sweet.
Me?
Yeah.
Oh, sorry. Uh, okay. <laughs>
<laughs> uh, we put this a little bit
A little bit.
to make to make the color looks good.
Color? You sure? It's.
Yeah.
I think it's <laughs>
Okay.
okay.
That's too little. <laughs>
It's it's okay. <laughs>
Okay. <laughs> Okay. Wow.
Mm-hmm.
How is it?
It's very good.
เฮ้ย อร่อยจริงนะเว้ยจริงๆ โอ้ทุกคน I'm gonna open the Thai restaurant tomorrow <laughs> with Chef Nika. <laughs> Okay, good. I think we done. ในที่สุดตำมะม่วงของเราก็เสร็จแล้วครับทุกคน มันดูไม่ค่อยมีสีสันเท่าไหร่นะ เราต้องใส่อะไรมันเขียวๆด้านบนเพิ่มไปสักนิดนึงแล้วล่ะ I think we need decoration.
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 Okay.
Okay. ทุกคนผมนึกขึ้นได้ว่าวันนี้ผมเอาน้ำปลาร้ามาด้วย ผมเราจะมาลองให้ฝรั่งลองกินน้ำปลาร้าครั้งแรกทุกคนว่าจะเป็นยังไง
Mm-hmm.
สักนิดพอนะ Just a little bit, just a little bit. ฝรั่งกินน้ำปลาร้าทุกคน สาม สอง หนึ่ง
I don't know, like uh, fish sauce. <laughs>
Fish sauce.
Uh-huh.
Okay.
So,
<laughs> That's it.
mm-hmm. Not something strange, like
โอเคเออเขาเขาเขาบอกมันไม่ได้แปลกมากนะ
okay.
โอเค เฮ้ยฝรั่งกินน้ำปลาร้าได้ว่ะทุกคน เฮ้ยเซอร์ไพรส์อะ Good job, you can eat it, yeah. <laughs> And some people don't like it.
Yes.
Yeah. อ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวอาหารของเราเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะเราก็จะมากินกันนะครับผม เออ อ่ะ ตอนนี้อาหารที่เราทำทุกอย่างก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเลยครับทุกคนนี่มี Tom yum goong อยู่ในหม้อนี้นะทุกคน แล้วก็มีอันนี้เป็น som Tum นะครับ แล้วก็จะมีอันสุดท้ายคือตำมะม่วงทุกคนดูหน้าตา นี่เราจะมากินแบบว่า Tom yum goong first โอเค
Mm-hmm.
โอเค นี่ตักกุ้งเลยครับผม Then we try together.
Mm-hmm.
Okay, three, two, one.
Wow. Mm-hmm. It's
Good.
yes, I like it.
Yeah.
Mm-hmm.
som Tum som Tum yeah เดี๋ยวรอ
So yeah, too much.
Yep.
Mm-hmm.
How is it?
It's very delicious.
Wow.
Mm-hmm.
ยอตัวเองหรือเปล่าเนี่ย <laughs> Try, try, try.
It's
เป็นไงบ้างครับ
อร่อยค่ะ
อร่อย โอเค เราจะเอาไปให้คุณแม่เขากินกันทุกคน This is another one. This this is mango salad.
Mm.
Maybe spicy a little.
No, not spicy. It's okay.
Wow,
Wow.
it's good.
Yeah.
ว้าว <laughs>
Really? Mm, yeah.
<laughs> Okay, Mom.
นี่ ทำอาหารให้ครอบครัวยูเครนกินครั้งแรกทุกคน Good.
Nice.
Want eggs?
No.
Okay.
Nice.
<laughs>
Yeah. Great.
Yeah.
Mm-hmm.
Good job.
Well done. So now you can cook three.
Well done. Yeah. <laughs>
Next is pad thai. Yeah. Next time.
Uh, maybe.
Yeah, next time pad Thai. Yeah, yeah.
Mm-hmm.
อ่ะ ถือว่าภารกิจวันนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นครั้งแรกในการทำอาหารของผม และก็ของนิก้าก็ตามแต่ว่า even it's our first time, but we did good job. Everything is delicious and then well done. <laughs> Yeah. Thank you. What else what else we gonna do next time?
Thank you for you. Uh, I think maybe pad thai
Pad Thai. Or maybe next time you can teach me to cook uh, Ukrainian food.
or or
Yeah, maybe.
Ukrainian food.
<laughs> Okay, guys, and that's it for today, for the food and for everything. Thanks you guys for watching, and then don't forget go subscribe, go follow her Instagram, and then we'll see you next time. Bye bye.